สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ True Fantasia Together นะคะ คือ โอ้โห อือหือ อืม โอ้
นี่
โอ้โห โอ้โห
ไม่
คือแน่นมากเลยพี่
คือวันนี้เนี่ยหงุดหงิดมากเลย
ทำไม
มันรอนานมากคุณผู้ชมคือแขกรับเชิญของเราไม่คิดว่าจะแบบเสียเวลาขนาดนี้อ่ะ
รอ แขกรับเชิญของเราวันนี้คือน้องเอ AF สิบเอ็ด
ใช่แล้วเขานัดเรามาที่ค่ายมวย
ใช
และ
่
นัดมาตั้งแต่หกโมงเช้านี่มันจะสิบโมงแล้วยังไม่มาคุณผู้ชม
ครับพี่ใจเย็นพี่
ผมนี่หงุดหงิดมากเลยแต่ผมต้องไปตามหาก่อนว่าเอมเนี่ยอยู่ที่ไหน
เออเออ น้องน้องใจเย็น
โถ โถ
ค่อยๆเดินตามหาเอา
นี่ค่ายมวยอยู่แล้วมันขึ้นเนี่ยอารมณ์ก็ร้อนเนี่ยโห
ครับครับโอ้ตรงจุดนี้ใจเย็นพี่
ไอ้น้อง
โอ้โหพี่
ครับพี่ว่าไงครับ
พี่ดูหาเรื่องเนาะ
เห็นไอ้เอมเปล่า
อืม
เอมไหนครับพี่เอมเหรอครับ
ก็บอกว่าไอ้เอมไอ้เอมไอ้
เรียก
พี่
เอม
พี่ก็เรียกพี่เอมาดีแล้ว
เอม
น้องเอมก็ได้อะ
เรียกอะไรเราก็เอมมันรุ่นไหนพี่รุ่น
รุ่น
เอฟ ห้าเอมมันรุ่น เอฟ
เออ
สิบเอ็ด มันโหมันให้พี่มารออย่างนี้ได้ยังไง
รอเนาะอืม ในส่วนของการรอแต่ก็
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็คุยไม่รู้เรื่อง
ก็ใจเย็นๆโอ้โหยังไง
เออหน้าเหมือนกันอีกโอ้เห็นแล้วหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดพี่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 ใจเย็นๆใจเย็นๆฟังผมก่อน
เขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไปหมด โอ้โห เออ ฟังพี่เขานิดนึง
พี่รู้จักไอเอ็มไหม
น้องเอมกับพี่
เออ
ไอเอ็มไอเอ็ม
น้องเอมกับพี่
เอ้ย ก็เรียกน้องก็ได้ไหมล่ะใจเย็นๆไง
ไอเอ็มมันรุ่นน้องมันเรียกพี่เพื่ออะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรกันมีอะไรกันมีอะไรกัน
รู้เออเออ เออ ยังไง
เคยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ไงไอเอ็มพี่รู้จักไหมไอเอ็มเนี่ย
พี่กี้พี่กี้
เอางี้ หนูขอโทษแทนพี่หนูด้วย
เออ ไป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 
พี่เขาไม่รู้พี่พี่กีฟังน้องฟังน้อง น้องพูดมาตลอดทาง
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่ไม่ฟังหนูเลย
ก็พี่รอมานาน
หนู
อ่ะ
มาก
รู้
ไม่รู้อะ
พี่รอมานานโถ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 
โอ้ใจเย็น แต่พี่พี่รู้ไหมว่า
โถ โถ โถ
พี่รู้ไหมว่าเอมเป็นใคร
ก็เป็นแขกรับเชิญรายการเราไง
อ่า
ไม่
แล้วก็นัดมาค่ายมวยพี่ก็มานั่งรอยืนรออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ไม่เข้าใจ
โอ้ พี่
โอ้
เลยแล้วพี่เขาเป็นใครพี่พี่เขาเป็นใคร
หนูขอโทษด้วยพี่หนูขอโทษขอโทษ
พี่ฟังหนูนะ พี่ฟังหนู น้องเอมเนี่ย เป็นลูกเจ้าของค่ายมวย
เออ
เออ
ลูกเจ้าของค่ายมวยนี่
ครับ เตือนตลอดเลย
ที่นี่ของเอม
ครับผม ที่นี่ของข้างที่แบบเมื่อกี้ที่เอชเนี่ยของน้องหมดเลย
ก็เป็นนักมวยที่หนูดูไงในค่าย
ใช่
นักมวยของเอม
นักมวยของเอม
ใช่ใช่ใช่
ตรงจุดนี้
เดี๋ยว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 
ทำไมดี ทำไงดีทีเนี้ย
น้องเอมเหนื่อยไหมครับคุณน้องเอมครับเดี๋ยว
นะ
เอาพี่กี่ทำไมอยู่ดีเปลี่ยนไปพี่
เอ่อแล้วพี่พี่คนเมื่อกี้ก็สวัสดีนะครับผมต้องขอโทษด้วย
นะ เออต้องสวัสดีงาม
พี่ก็มามามาเป็นพิธีกรเฉยๆครับน้องเอมครับก็วันนี้
ๆเนาะ
อืม
ดีใจมากเลยครับ
ไม่แต่
เนาะ
ได้มาเจอกับ
เมื่อกี้
The Winner
น้องเขาบอกว่าพี่โกรธไม่มีอะไรมาเคลียร์กับหนูได้พี่
ครับ
เคลียร์ได้เห็นไหม
เคลียร์เลยเคลียร์เลยจริง
เตือนแล้วไม่ฟัง
พี่ไม่โกรธพี่ไม่โกรธพี่บอกว่าพี่มารอได้นัดมาตั้งแต่หกโมงเช้านี่มันจะสิบโมงแล้วยังไม่มาคุณผู้ชมก็บอกว่าไอเอ็มไอเอ็มไอ
เมื่อกี้โกรธไหม
เรียก
เอ็ม
พี่
เอ็มมันรุ่นไหน
รุ่น
พี่รุ่น เอฟ ห้า เอ็มมันรุ่น เอฟสิบเอ็ด
เออ
มันโหมันให้พี่มารออย่างนี้ได้ยังไงพี่รอเอมเนี่ยรอได้แล้วก็
โกรธ รอได้เนาะ
ดีใจมากที่เจอน้องเอมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสวัสดีคุณผู้
อืม
เปิดทางการเปิดเป็นทางการ
ชม แบบเป็นทางการนะนะ
เป็นทางการนะหนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะคะ สู่รายการ
True Fantasia Together ครับ
เออต้องเปิดดีๆนะ
โอ้โหวันนี้ใจหายใจคว่ำครับคุณผู้ชม
ครับผม
ไม่รู้มาก่อน
เออ
ก็มารอได้โอ้โหรอได้วันนี้แขกรับเชิญของเราครับคือน้องเอมเอ
รอได้ ครับ เอ เอฟสิบเอ็ดนั่นเอ
เอฟ สิบเอ็ดนั่นเองครับ
เย้
เย้โอ้โห
งซึ่ง
ปุ้ง
ตอนนี้นะคะที่เห็นกันอยู่นี่คือค่ายมวยของน้องเอมเอง
คือมาเนี่ยมารอค่ายมวยแต่แอนไม่เคยบอกผมเลยครับว่าเอมเนี่ยเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยและค่ายมวยนี่คือของน้องเอมนึกว่าวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมแบบปกติที่เราไปทำกันคือน้องนึกว่าน้องเอมชอบต่อยมวย
เออ อ่า ไม่ใช่จริงๆ คือของน้องเลย
โหยวันนี้เราเรามาบุกที่บ้านเลยเหรอ
คือ มาบุกเลย
อือหือ
เห็นน้องเอมบอกว่ามีค่ายเป็นของตัวเอง
ใช
และนี่ก็
่
หมัดหนักอยู่ไม่ใช่เล่นนะคะคุณ
เกือบแล้วไง
เกือบแล้ว
เกือบไม่โดนหมัดน้องเอมไง
เนาะ
เกือบโดนหมัดของนักมวยน้องเอมแล้วไง
ถูกต้องอะแนะนำอย่างชัดเจนชื่อค่ายมวยของน้องเอมชื่อว่า
เออ
ก็จริงๆเป็นค่ายของคุณพ่อเนาะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เอ็มก็โตขึ้นมากับค่ายนี้เลยค่ายปิ่นสินชัยชื่อเดียวกับนามสกุลเลย
ปิ่นสินชัย
ใช
อืม
่
คือวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเลยว่าน้องเอมเขาอยู่บ้านทำอะไรบ้าง
อ่
เออถูก
ใช่ไหม
าได้
ต้อง
ไหนๆมาถึงนี่แล้วมา
เลย
ครับ
ถึงค่ายมวยแล้วเราก็จะมาลองดูว่าลีลาการต่อยมวยของน้องเอมของน้องแอนของพี่กีเป็นยังไง
อ่ะ หน่วยก้านเป็นยังไง ถูกต้อง
เห็นว่าวันนี้จะไปบุกบ้านน้องเอมด้วย
ใช่ค่ะไหนๆก็มาแล้ว อยากเข้าไปดูบริเวณบ้าน
อ๋อได้เลยค่ะวันนี้จัดเต็มแน่
แต่แต่ก่อนจะไปทำอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับช่วงนี้นะครับเราไปอัปเดตเรื่องราวข่าวข่าวของน้องๆศิลปิน
ค่ะ
AF กันก่อนเลยครับ เอช เอส
กลับมาลุยงานเพลงอีกครั้งสำหรับดีว่าอีกคนจากบ้าน AF พัชชาอเนกอายุวัฒน์ที่ตอนนี้นะคะได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้ได้ฟังกันแล้ว โดยเพลงนี้ถ่ายทอดมุมมองความรักของคู่ข้าวใหม่ปลามันที่ยังไม่ชินกับการมีแฟน กับซิงเกิลไม่ชินแต่ชอบ วันนี้เรามีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมาให้ชมกันด้วยละค่ะ
แต่โชคดีวันนี้ไม่เหงาต่อไป ความรักมันคอยบอกว่าฉันมีเธออยู่ ไม่มีแล้วคำว่าเดียวดายโชคดีตรงนี้มีเธอข้างกายจะร้ายหรือดีมีคนที่ยังเข้าใจ
สำหรับซิงเกิลนี้พัชชาก็เชิญรุ่นน้องคนสนิทอย่างว่านไฉอาคิระมาร่วมทำดนตรีด้วยกับสไตล์ป๊อปร็อกจังหวะ medium แถมงานนี้เนี่ยสาวพัชชาก็ยังดีไซน์การร้องในเพลงนี้เองอีกด้วยละค่ะคู่รักข้าวใหม่ปลามันคู่ไหนที่อยากใช้เพลงนี้สื่อความรู้สึกก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเพลงนี้ฟังกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม หรือจะติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของศิลปิน AF คนอื่นๆก็เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทรูแฟนตาเซีย ได้เลยนะคะ
ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า อยู่ๆก็เหงา อยู่ๆก็เศร้า ทั้งทั้งที่เราเจอกันทุกวัน ได้พบเมื่ ผ่านยิ่งนานยิ่งฝืนเหมือนเป็นคนอื่นทั้งที่ยืนอยู่ข้างกันถ้าเธอยังแค่ ก็ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า จบกันวันนี้ คงมีน้ำตา อย่าทนเสียเวลาให้เหนื่อยหัวใจ ยิ่งรักยิ่งห่างยิ่งทนไม่ไหวปล่อยฉันไปก็ได้ อย่าฝืนถ้าเธอยังแค่ ก็ขอให้เปลี่ยนใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จาก เธอทำได้ไหม ไม่อยากเก็บเธอ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบกันแค่ตรงนี้ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ อย่าฝืนใจ จบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบริเวณบ้านของน้องเอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นที่แรกเลยนะเนี่ยหนูยังไม่
ครับ
จริงป่ะ
เคยเปิดประตูรั้วอันนี้ให้ใครเข้ามาก่อนเลย
คือด้วยความที่บอกว่าเป็นที่แรกเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งอยากรู้ไง
อ่า
ประวัติของบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม
ทำไม
เรียกว่าวันนี้ครับเราจะเข้าไปดูว่าเขาบอกว่าที่นี่เฮี้ยนจริงๆครับ
ไม่มีพี่
ไม่มี
พี่กีโทษ
ไม่มี
คนละรายการพี่
<laughs> คนรายการพี่ไม่ใช่
คนละรายการนะครับ
บ้านน้องร่มรื่นไม่มีอะไรอย่างงี้
เออ
อยากเข้าไปดูว่าเขาบอกว่าบ้านหลังนี้มีทั้งการเลี้ยงแกะมีทั้งเลี้ยงสุนัขที่สำคัญ
เออ ใช่ ครับผม
มีสระว่ายน้ำด้วยครับคุณผู้ชม
คนละเรื่องคนละเรื่อง
มีห้องซ้อมดนตรีด้วย
ใช
อ่าใช่ใช่ใช่
่
วันนี้เอมก็จะใส่ชุดบิกินี่
เตรียม
พี่กี
ว่าย
พร้อมเรียบร้อยแล้ว
ว่ายน้ำให้เราดูด้วย
เอ้ยพร้อมแล้ว
พร้อมเลย
แฟนคลับเตรียมนะคะเตรียมนะคะห้ามพลาดแม้แต่สักวินาทีเดียว
ครั้งแรกในชีวิตเปิดบ้านและดูเอมใส่บิกินี่ครับคุณผู้ชม
ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นอยากไปดูสวนตรงนี้พาไปดูหน่อยดิ
ไปแล้ว
มีไก่ฝรั่งเศสนำเสนอด้วย
มันกว้างมากอ่ะ
ไก่ฝรั่งเศสเป็นยังไงอ่ะ
คือเข้ามาปุ๊บก็จะมีเสียงไก่แบบขันตลอดเวลา
ตลอดแต่เป็น
อ่า
ไม่รู้เวล่ำเวลาเลยครับคุณผู้ชมเดินมานี่ขันร้องกระโตกกระตาก
ใช่ กระโตกกระตาก
เจียมขั้นไก่บินได้ครับที่นี่
ถูกไก่บินได้
ไก่ที่นี่บินสูงมากคือบินขึ้นไปใช่คิดว่าตัวเองเป็นนก
คิดว่าตัวเองเป็นนก
ไม่น่าเชื่อครับโอ้ถ้าอยากเห็นต้องมาดูกับตานะครับแต่
ไป
อ่ะ
ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปดูสวนกันก่อน
เฮ้ยนี่ไง
นี่เลย
อันนี้คือไก่อะไรนะลูก
หนูภูมิใจนำเสนอสองตัวนี้มากค่ะมันคือไก่ฝรั่งเศส
ค่ะ ไก่ฝรั่งเศส
เออ
จริงๆหนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช่หรือเปล่าแต่เขาเรียกมามีคนมาให้คุณพ่ออ่า
อ๋อ
อืม
ในน่าจะวันวันปีใหม่ของปีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะนำมาให้คุณพ่อคุณพ่อก็เลยเลี้ยงอย่างดี
เออ
หน้าตามันดู
หน้าตามันจะประหลาดนิด
เฮ้ยหน้าตา
โรยลา
นึงอ่
ประหลาดจริงๆด้วย
เออแต่ว่าหน้าตามันไม่เหมือนกับเออไก่บ้านเราจริงๆนะดูจมูกอะไรมันเนี่ยมันเหมือนมีก้อนๆอะไรอยู่ตรงหน้ามันด้วย
า ใช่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  ใช่เป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นลักษณะของมันค่ะ
เออ ไก่เยอะมาก
เอมชอบเลี้ยงหรือว่าพ่อสอนเนี่ยมันร้องอีกแล้วครับผม
อ่ะ อันนี้มันขายมาฝรั่งเศสนะคะ
มันขันว่า
บองชัว
อ่
อ๋อนั่นไงครับโอ้สอน
อ่า
า
มันด้วยเดี๋ยวก่อนเล่าถึงเรื่องไก่ก่อนทำไมไก่เยอะอ่ะ
คือ
ก็จริงๆคุณพ่อชอบต้นไม้แล้ว
อ่า
อ่าฮะ
พอเรามีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันมาเองนะพี่จริงๆแล้วอะ
เดี๋ยวไก่มาเอง
อ่า
ไก่มาเองแล้วมันก็
มาตามธรรมชาติ
คลอดลูกเติบโตเจริญพันธุ์ไปเรื่อยๆเหมือนแมวที่บ้านก็เยอะหมาก็เยอะมันหลายชนิดมากเลยค่ะตอนนี้ที่บ้าน
อ่า คือคาดว่าน่าจะเป็นคุณพ่อเห็นความร่มรื่นแล้วก็น่าจะมีสัตว์
ใช่
อ่า
ก็เลยเอาเข้ามาพอทีนี้เลี้ยงก็เพาะเลย
ก็เป็น feel เหมือนบ้านสวนนะพี่นะ
ทีนี้ก็
บ้านสวนเออ
น่าใช่มีทั้งไก่มีแกะด้วย
แต่บ้านเอ็มคือครบไง
ครบ
คืออบอุ่นไม่ว่าจะหายไปทางไหนคือครบไม่ต้องออกไปไหนเลย
อ่
มีห้องว่าง
คืออยา
า
ไหมมีห้องว่างไหม
กออกกำลังกายใช่ไหมค่าย
มีห้อง
มีห้องว่างไหม
มวย
พี่กีทำอะไรพี่
ยังอยู่อยู่
เป็นอะไรเป็นพานโรงที่นี่
<laughs>
ไม่ลงมาลงขับรถก็ได้ผม
<chuckles> คอยดูแล
ห้องนี่ นักนักมวยเมื่อกี้ไงห้องนักมวย
นักมวยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อ่าห้องนักมวย
เออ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 
ดูมาแล้วไงแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้
ทำไม
นอกจากบอกมีการมีการซ้อมมวยใช่ป่ะ
อ่า
ครับผม
เอออีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องเอ็มทำประจำก็คือการว่ายน้ำ
อ่า
ที่นี่เขามีสระว่ายน้ำนะครับ
ช่วงพีคช่วงพี
จริง
โอ้โห
ค
คือเนี่ยร้อนๆเนาะก็ลงตู้มทีเดียวเลย
ก็เลย
ไปดูกันเลย
ไปไหม
ไม่หายดำสักทีว่าอยู่แต่นะ
เขาเรียกว่าผิวสีน้ำผึ้งค่ะน้องเอมจงภูมิใจที่เราเป็นคนสีผิวแบบนี้
ถูกผิว ผิวแทน
งั้นเราไปลองเลยดีกว่า
ไป
โอ
เธอเอ๋ย
้สุดยอด นี่
คือไม่อยากออกไปไหนจริงๆ เพราะว่าบ้านมีครบมากอะ
จริง
เนาะ
<laughs>
สระว่ายน้ำก็มีน้องเอมเล่นเล่นน้ำตลอดปะ
ก็จริงๆแล้วปกติถ้าอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้เล่นต้องชวนเพื่อนมา
อ๋
ชวนเพื่อน
อืม
อ
มาว่ายน้ำกันอะไรเงี้ยก็บ่อยอยู่ค่ะ
เอมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาว่ายน้ำกันเนาะ
เออว่ะ
<laughs> มาบ่อยมาบ่อย
เออเห็นบอกจะไปเปลี่ยนชุด
อาจจะว่ายน้ำก็ต้องเปลี่ยนชุด
สมัครใจอะพี่
สมัครใจฮะ
โอเคป่ะน้องโอเคป่ะสบายใจป่ะ
สวยเนาะแต่มันสวยเนาะ
น้องสบายใจนะ
คนมันสวยสบายใจพี่
น้องหุ่นดีน้องหุ่นเป๊ะแบบนี้
ถูกถูกต้อง
happy
เดี๋ยวน้องว่ายกันเลยเดี๋ยวพี่ยืนดู
อ่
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 า
าตามไปเลยครับ
า
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แล
อืมทำไมเอม้เปลี่ยนชุดนานจังเนี่ยรอตั้งนานแล้วอยากเห็นเนี่ยฮะ
ว ไม่นานพี่น้องอยู่นี่แล้วไง
ไหน
นี่ไงข้างหลังเนี่ย
เอ้ย
เออเหอะเซ็กซี่ไหมล่ะ
โอ้โหเปลี่ยนแล้วหน้าเด็กลงเยอะเลยนะเอมนี่นะ
เรียกว่าสมัยละอ่อน
โห
เซ็กซี่เลยอ่ะ
นี่ชุดว่ายน้ำแล้ว
ชุดว่ายน้ำ
โหพี่กี
ตัวจริงอยู่
อ้าว
หนู
นี่
โอ
มาแล้วหนูอยู่นี่
เอ อไม่มันเป็น
้ พี่บอก
เป็นชุดว่ายน้ำสมัยละ
หืม
ใช่นี่รูปนี้ไม่เคยมีใครได้ดูนะเนี่ยหนูยังเขินอยู่เลยเนี่ย
อ่อนเออ
ไอเราก็แบบโหวาดฝันเลยอ่ะ
เออ คิดว่าต้อง
ยัง
เป็น
เซ็กซี่มาเลยใช่ไหม
ไงพี่หนูจะวาดฝันภาพไหน
เป็นครั้งแรกใส่ชุดบิกินี่มา
เออ
ว่ายน้ำ
เนาะ
นี่ก็ก็น่ารักดีน่ารักดีน่า
อ่าใช่
น่ารักน่า
รักดี
หนูว่าดูแบบนี้น่าจะสบายตาก
รัก
เ
ว่าเนาะ
เอ
อออ๋อชุดนี้น่ารักนะฮะ
อ โอ้ยแฟนคลับนี่งงกันหมดเลยนะ
ถูกแต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ในห้องที่เรียกว่าเป็นห้องซ้อมดนตรีของ
เออ ค่ะ
อ่า
น้องเอม
อืม
ในห้องนี้ผมมีอุปกรณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นเปียโนกีตาร์ระนาดมีทุกสิ่งอย่างเลยอิเล็ก
ใช่ คือ บ่งบอกเลย
มีเยอะ
โทรน
ว่าเป็นคนดนตรี
มีเยอะมีเยอะ
เออ
เป็นคนดนตรีจริงๆหนูเล่นเป็นทุกชิ้นที่อยู่ในนี้เลยใช่ไหม
คือตอนตอนเด็กๆอะค่ะเล่นประมาณแปดตอนเด็กๆเล่นประมาณแปดชิ้น
อ
แปดเดี๋ยวก่อนแปดืชิ้นคืออะไรมั่ง
ม
คือ
เด็กๆคือเล่นเรียนพ่อส่งไปเรียนแปดชิ้น
หนูอยากเรียนเองเลย
อยากเรียนเริ่มเริ่ม
อ
ใช่
ชิ้นแรกในชีวิตคืออะไร
ืม
ชิ้นแรกคือเปียโนค่ะ
เปียโนก่อน
อืม
แล้วก็อิเล็กโทน
อ๋ออิเล็กโทน
อิเล็กโทนแล้วก็กีตาร์
กีตาร์ด้วย
แซกโซโฟน
แซกโซโฟนด้วย
แซกโซโฟนนี่งง
ฟลุต
รุดด้วยอุ๊ย
ฟลุตด้วย
ระนาด
ตอนเด็กๆเคยใฝ่ฝันว่าผู้หญิงที่เป่าฟลุตได้มันจะเซ็กซี่มากเลยอะเธอ
ขิม
โอ้โหมามาจากดนตรีสากลนะฮะ
เอ๋ย
ใช
แล้วก็มา
ใช
่
เริ่มดนตรีไทยก็ได้ด้วย
่
ใช่ช่วงนั้นเป็นยุคของโหมโรงกำลังดัง
อ๋อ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 ก็
โอ้โห
ๆเราก็เลยเฮ้ย
เลย สักนิดนึง
อยากอยากความรู้สึกแบบอยากแต่พอลองเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพอมันก็รู้สึกว่าบางอย่างเราไม่ถนัด
อืม
ก็เลยเหลือแค่ทุกวันนี้ก็เป็นเปียโนหลักๆกับกีตาร์บ้าง
อืม
โอ้โหเรียก
อืม
ค่ะ
ว่าครบจริงๆไหนๆวันนี้เรามีเปียโนอยู่แล้ว
ครบเนาะครบเนาะ เออเออเออ
อ่
อ่า
อยากฟังน้องเล่นเนาะค่ะ
าตรงนี้ก็จริงๆไว้ซ้อมเต้นด้วยน้องเอมบอก
ใช่คือจริงๆแล้วพอตอนทุกวันนี้ทำงานก็มีลำโพงคุณคุณพ่อซื้อลำโพงไว้ให้เพื่อบอกว่าซ้อมเต้นจะได้แบบไม่ต้องไปซ้อมที่อื่นพ่อบอกว่าอยู่กันในนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
มีกระจก ครับ คุณพ่อ คุณพ่อยังเป็น choreograph ให้ด้วย
เอาไม่ไม่ขนาดนั้น
เออ
อ๋อไม่ใช่
คุณพ่อพ่อจะจะชอบดูเราซ้อมจะชอบฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
คือชอบอยู่ใกล้ๆลูก
ห่วงไหม
ไม่
ลูกสาวคนเดียว
คือพี่เข้าใจไหมว่าหนูเป็นลูกสาวคนเดียวแล้วสวยอีกอะ
ไอ้
นี่ไงนี่ไง
ไอ้
ไม่ล้อเล่นล้อเล่นคือคุณพ่อไม่ได้ห่วงมากกว่าแต่ว่าจะห่วง
ครับ
อ่าเป็นห่วง
แต่ว่าจะให้คุณแม่คอยแบบไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็จะอยู่บ้านแต่ว่าคอยถามเออลูกอยู่ไหน
อ่า ถึงไหนแล
พัก้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ห่วงแบบว่าไม่ได้ห่วงขั้นแบบใครมาจีบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ห่วงขนาด
ว เออ อ่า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 
คุณ
นั้น
เป็นห่วง
พ่อต้องบอกก่อนว่าเป็น
เป็นห่วง
นายตำรวจนะฮะรวมไปถึงเป็นเจ้าของ
ค่ะ
อ่า
ค่ายมวย
ใช
ผู้ชายที่ไหนได้ฟังแล้วเนี่ยจะกล้าเข้ามาจีบน้องเอมเคย
่ ระวังตัวนะ
เนี่ยพอพี่พูดแบบเนี้ยเนี่ย
เคย เคยเคยมีเหตุการณ์ไหมแบบว่ามีผู้ชายมาจีบแล้วคุณพ่อรู้อะไรเงี้ย
เออ
มีอยู่รุ่นพี่อยู่คนหนึ่งขำ
อ่า
อืม
ขำมากคือมันเป็นเป็น feel ตอนตอนมัธยมอะค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วแต่เราไม่ได้ชอบ
อ่า
อ่า
เราเราเราไปหัวหินกับคุณแม่
อ่าฮะ
อ่า
ไปต่างจังหวัดเลยแล้วพี่เขาก็อยากมา
อ่า
คือเหมือนเราอยากมาต่อยมวย
ตามมาตามมา
อ่า
เออ เราก็เลยอ่ะมาเลยแต่เราไม่อยู่บ้านนะ
อืม อ่า
เราก็เลยให้เขามาเจอคุณพ่อ
แล้วเป็นยังไง
แล้วหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เห็นมาอีกเลย
feedback คือหายไปเลย
หายหายจ้อยครับ
ไม่แต่หนูก็ถามพ่อเลยพ่อก็ไม่มีอะไรก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่
หายไปเลย เออ
อืม
เขาคงแบบเขินๆด้วยมาถึงปุ๊บไม่เจอเราแล้วมาถึงเจอพ่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเกรง
เกรงเกรง อืม
สุดยอดเลย
เป็นดิฉันดิฉันก็เกรงค่ะ
ๆก็เลย หายหายไปเลย
หายไปเลยเอางี้เป็นว่าตอนนี้น้องน้องเอ็มว่างนะคะใครที่ยังไงก็เข้ามา
หายไปเลยค่ะ
ว่างเปล่าว่างจริงเปล่าว่างจริงเปล่าไม่ว่างไม่ว่างเออ
ทางคุณพ่อ เออ ว่างไหม
โสดตอนนี้โสด
เอ้
โสดนะเออ
เรามาร้องเพลงกันดีกว่าพี่
ยอ่า
เอ้าทำไมตัดบทเออยังไง
เออ โอ้หนูก็เป็นเกียรติมากๆได้เล่นเปียโนให้พี่แอนกับพี่กี AF ร้อง
เออ
เอ
เพลงกัน
เออเออสักเพลงสักเพลงอัน
อ
มามามา
นี้นี่เพลงของพี่บอยเพลงของพี่บอย
อ่า
อยากบอกเธอเหลือเกิน
หัวใจฉันดู
อุ้ย inner เนาะ
ก็เลยรู้ที่มันตอบกลับมา
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน พี่กี inner เต็มมากจับ
เธอเอ๋ย
ความสามารถของเอมสุดยอด
มือหน่อยจับมือ
สุดจริงๆบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยที่แบบเราติดตามน้องตั้งแต่ตอนเด็กๆนี่ประกวด
มาก เออ จริง
จะบอกว่าเรานี่แบบว่าเจอกันตั้งแต่เด็ก
ประกวดรุ่นเดียวกันนะ เจอกันตั้งแต่เด็กเลยน้องเอมเขาก็ประกวด
ประกวดร้องเพลงด้วยกันมาก่อน
สมัยก่อนด้วย
ๆใช
นี่โอ
กัน่ แล้วก็ไม่แปลกใจที่ว่าทุกวันนี้มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้
้ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าความสามารถเขาเก่งมากจริงๆแล้วก็รอบด้าน
ถูกต้อง จริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงการชกมวยหน่อย
อ่
เออ
เพราะว่าเขา
า
เออ
เกิดมาในครอบครัวของนักสู้นี่เขาอยู่กับค่ายมวยมาตั้งแต่เด็กเริ่มเริ่มต่อยมวยไหมเคยเรียนแบบมวยจริงจังตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า
คือเริ่มต่อยเมื่อไหร่จำไม่ได้แต่จำความได้คือเราเด็กมากแล้วแม่ต้องอุ้มเราไปดูมวยอะค่ะแต่ก่อนมวยจัดทุกๆสี่ทุ่ม
อื ม อ่าฮะ
อืม
แล้วเราเด็กแบบขวบสองขวบแต่คุณแม่ไม่มีใครดูที่บ้าน
อ่าอ่าอ่า
ต้องอุ้มไปมันก็เลยเป็นบรรยากาศที่เราได้ยิน อย่างเงี้ยตั้งแต่
เออแบบว่าอิชอิชอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวล่า
ใช ตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วพอเราโตขึ้นมาเราก็เลยขอคุณพ่อแบบ
อืม
เออทำไมเราถึงไม่ลอง
เรียนดูบ้าง
ลองเรียนดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตอนตอนเด็กๆคุณพ่อเขากลัว
อ๋อ
อืม
ว่าแบบเออจะดีไหมเนาะเป็นผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็พอโตขึ้นมาสักมันสิบสามสิบสี่ก็เลยได้ลองลอง
อืม อืมอืมอืม
train ดู
โตขึ้นมาหน่อยกล้ามเนื้อเริ่มแบบว่าสามารถไฟได้แล้วไงคุณพ่อก็เลยปล่อยเนาะ
ใช่ ใช
คือคือ่เริ่มเริ่มมีการสอนมวยจากคุณพ่อเองคุณพ่อเป็นเทรนเนอร์ให้
คุณพ่อเป็นคนดูเองเลย ไม่ไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นสอน
เออ อ
โอ้โหเคยขึ้นชืกไหมขึ้นชกแบบจริงจังเลย
ม
เคยลองถามนะ แล้วพ่อบอกว่าลองให้หนูจัดมวยหญิง หนูเคยจัดมวยหญิงด้วยขึ้นชก
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วพอจัดปุ๊บก็เลยเห็นว่าน้องมวยจริงเขาแบบเขาเก่งมากอะพี่เหมือน
อืม
อืม
เหมือนเราจะขึ้นไปร้องเพลงกับนักร้องแบบมันไม่ไหวไงเราไม่ได้เก่งทางด้านมวย
อ่า อ
ก็เลยพ่อบอืกว่าเรารู้พอเป็นประมาณดีกว่า
ม
หนูอยากจะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เป็น AF จัดมวย
พี่แอนได้ไหม
หนูว่าพี่แอนร้องเพลง พวกเราอะมาร้องเพลงกันดีกว่า
แอน แอนแอนอยู่เฉย
เอาเหรอพี่
แอนเป็นนักร้องแอนเป็นพิธีกร
เป็นนักร้องกันดีกว่าพี่
งั้นวันนี้เราฝึกฝึกสักนิดนึงได้ไหมแบบอยากลองเรียนแบบว่า
พี่ว่าโอเคแล้ว
เอาจริงนะมันต้องเอาจริงนะ
เย็บเย็บเย็บ เออเอาจริงเอา
เวลา
คือ
จริง
ซ้อมมวย
วันนี้พี่ขอแล้วกัน
ยังไงพี่
ขอว่า
คือพี่มาที่บ้านเอมทั้งทีเนี่ยรู้ว่าเป็นค่ายมวยนี่พี่ขอมาเลยนะ
ครับ อ่า
พี่บอกวันนี้ขอเป็นเทปพี่เลย
เออให้มันได้อย่าง
เออ
พอวันนี้พี่อยากจะแบบ
นี้สิ
ขึ้นชกหน่อยอ่ะแบบโอ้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 
คันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูด พี่จะขึ้นชกไหมเดี๋ยวหนูจัดให้ในรายการเลย
เอ้ยเอาเอาเอา
หลังจากซ้อมวันเนี้ยเอาไหม
ก็คิดว่าแน่ก็มาเจอกัน
เออ
แต่พี่ยังไม่แน่
ถ้าแตกทำไงอ่ะ
พ่อก็จ่ายพี่ดิ
ไม่ใช่พี่คนละมันเราไม่ได้ขึ้นโชค
ฮะ
เอ
แบบนั้นเราแค่ไปลองดู
อ๋ออ๋อ
อเทรนได้
ถ้าพี่แตกก็ตัวใครตัวมัน
จูก
โอเคทำไม
ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันไม่
ไม่ดูแลเลยนะ
ไม่ดูแล
ดูแลไม่ดูแล
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่เวทีมวยกันเลยครับ
ไป ไป โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พอกันไหมล่ะลูกเอ้ยยังไง
เอมเอมใจเย็นเย็น
โอ้โห
กำลังหนุกเลยพี่
ใจเย็นเย็นก่อน
โอ
ใจเย็นใจเย็
โอ้โ
้
นคือเห็นแล้วแบบว่าเสียวหน้าแข้งเลยอ่ะ
ห นี่นี่บอกเขาว่ามาสอนเริ่มต้นเริ่มต้น
เออ
อ๋อ
ยังไม่ยังไม่จริงจังขนาดนี้
เออ ยังไม่จริงจังแต่ที่เห็นนี่คือแนะนำพี่เขานิดนึง
ครับ
พี่เคยเป็นนักมวย
อ๋อพี่เคย
จริงแต่ก่อนเขาเป็นนักมวยตอนนี้เขาก็เหมือนแบบโตขึ้น
ค่ะ
เขาเรียกว่าสูงวัยเขาเลยเป็นเทรนเนอร์
อ๋อ
เป็น
ตอนนี้เป็น
นี่
พี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยง
เทรนเนอร์ พี่เลี้ยงนักมวยพี่เลี้ยงนักมวย
เป็นเป็นโค้ชด้วยเป็น
เออ
ใช่ใช่ใช่
โค้ชนี่
เมื่อกี้นี่น้องเอ็มเตะอย่างนี้คือถือว่าหนักแน่นไหมคะ หนักแน่น
เออพูดดีวันนี้พูดดีพูดดี
นี่สอนมากับมือเขาว่างั้น
เมื่อกี้เมื่อกี้มีการต่อยเตะทีนี้เนี่ยแบบมือใหม่อย่างเราสองคน
ค่ะ เออทำไงได้บ้างอ่ะ
อ่า
จะต้องมีวิธีการยังไงแนะนำหน่อยว่าการเริ่มต้นในการมาเล่นกีฬามวยเนี่ย
อืม
ต้องดูแลตัวเองไงหรือว่า
ก็น่าจะเป็นที่ตั้งการ์ดก่อนอย่าง
อ่าตั้งการ์ดตั้ง
ตั้งกาดตั้งกาดแถวบ้านพี่แอนเป็นอย่างเงี้ย
แรก อ่าไม่ใช่คนละการ์ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
กัน
ไม่ใช่
นั่นเชียร์ลีดเดอร์
เป็นท่าเหมือนแบบเหมือนเตรียมมวยอะค่ะเป็น footwork ที่
อาเตียมวย อย่างนี้ถูกไหม
มวย ประมาณนี้อ่า
อ่าก็คือต้องแบบว่าคล่องตัว
ต้องคล่องตัวด้วย
เออพี่กีลองดิ
พี่กีนี่ แปลกๆนะพี่
โอ้โหเท้าไฟมากคนละเวทีกันพี่
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
อ๋ออย่างงี้ต้องอย่างงี้
ใช่เหมือนเราต้องตั้งการ์ดเพื่อให้เวลาเขาเราป้องกันตัวเองได้เวลาเขาสู้
ต้องตั้งการ์ดเป็น แต่พี่แอนว่าถ้าถ้าเกิดเขามาต่อยเนี่ยหมัดเนี่ยจะโดนหน้าตัวเองนะ
ต่อยมา ไม่ไม่ไม่เราจะต้องเราจะ
เราต้องเอาบังไว้บังไว้
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็น
คือต้องมีตั้งการ์ดเป็น
ตั้งการ์ดเป็นแล้วก็ต่อย
โอเค ต่อยต่อยต่อย
ต่อย
อ่าพี่เคยชูชูชู
ต่อยไง นี่นี่
หนึ่งสองสาม
มันจะเริ่มหนึ่งสอง
อ๋อ one two
อ๋อ
วัน
one two
เ
ใช่พี่กี่ลองพี่
อ๋อ
ออ
กี่ลองพี่กี่ลอง
โอเคคุณผู้ชมครับ one two
ครับผม
อ่ะ
โอ้
เออ
ยอะไรล่ะอะไรล่ะ
เออ
one two โอเค
โอ
เออ
อ่า
้เรียกว่าหมัดหนักก็ใช่ย่อย
ใช
โด
นะคะ
่นี่ก็เป็น basic
โดโด
อ่า
ก่อนพอเตะ
โอเค
basic
แล้วก็ต้องขาดเลย
อ่า
พอต่อยแล้วขาดไม่ได้คือเตะเราจะต้องบิดข้อเท้าบิดนี้ด้วยแล้วก็มือแกว่งแล้วก็อันนี้ปิดปิดหน้าไว้
อ่าพอต่อยแล้ว บิดข้อเท้า อุ้ยหลายอย่างมากเลยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่พี่ลองสักนิดหน่อยมาเร็ว
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ได้น้องเอมาดังปุกปุกเราดังแตะแตะ
<laughs> ต้องแข็งแรงต้องแข็งแรงมาก
คือไม่ได้เรื่อง เออจริงๆถ้าเกิดมีคนอยากจะมาเรียนต้องทำยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเราไม่ได้เปิดสอนเหมือนแบบ walk in เข้ามาแต่ถ้า
ค่ะ
ครับ
มีแบบเป็นกรุ๊ป
อ่า
เป็นมีเพื่อนที่ชอบต่อยอะไรเงี้ยค่ะก็สักเซตเป็น
อ่า
ห้าหก คนอะไรเงี้ยก็เดนมาได้คุยได้ก็มีสอนใช่มาเป็นกรุ๊ปดีกว่าค่ะ
ที่นี่ก็มีสอนด้วยแต่ต้องมาเป็นกลุ่มเนาะ เออต้องขอบคุณพี่เคยมากเลยวันนี้
จริงๆครับ
เออขอบคุณพี่เคยมากขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
มากขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
เรียกว่าโอ้โห
อัพอัพ
พี่กีติดใจจะมีการชกระหว่างพี่กีกับพี่เคยในเบรกต่อไป
นะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนพี่ว่าตอนนี้เนี่ยเรา
<laughs>
ครับผม
คง ได้เรียนรู้แล้วล่ะว่า
อ่า basic basic
การออกกำลัง กายในการกีฬามวยเนี่ยก็สนุกดีเหมือนกัน
basic เนาะ
ใช่ใช่
อ่า
นะใครก็อยากจะแวะเวียนมาก็ติดต่อน้องเอมได้เลย
ใช่ ได้เลย
ใช่
โอ้โหวันนี้
สุดยอดอ่ะ
เราได้เรียนรู้การต่อยมวยเบื้องต้นแล้ว
ครับผม
แล้วก็ได้รู้ว่ากีฬามวยเนี่ยมันสนุกสนานแค่ไหนนะครับ
ใช่ตอนนี้น้องเอ็มหิวยัง
มากเพราะว่าเมื่อกี้ burn ไปหลายแคลอรี่มาก
นี
เนาะคือจริงๆกีฬามวยเนี่ยเป็นอะไรที่สาวๆหลายๆคนตอนนี้ฮิต
่
ๆใช
มากนะใครที่อยากออก
ใช่
่
กำลังกายก็ติดต่อน้องเอมได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ดิฉันมีร้านที่เรียกได้ว่าเอาใจน้องเอมเลยเป็นเป็นสาวขาโหดแต่แอบหวานเล็กน้อย
ได้เลยค่ะ
นี่ดูดูดูจากสีนวมกับสีกางเกง
ถูกต้องเพราะว่าน้องเอมเนี่ยได้ข่าวมาว่าชอบทานขนมหวานม
ม
อ่
าก
าก
ชอบทานเค้กมากซึ่งวันนี้พี่แอนมีร้านพิเศษมาฝาก
า จัดให้ครับแต่ว่าตอนนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับค่ายมวยปิ่นสินชัยมากๆเลยคร
ครับ ขอบพระคุณค่ายมวยัปิ่นสินชัยค่ะ
บ ที่ให้เรามาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้นะฮะขอบคุณน้องเอมด้วย
ใช่ค่ะ
ยินดีค่ะพี่
แต่ว่าน้องเอมมันอยู่กับเราครับเพราะว่าตอนนี้เราหิวแล้วเราจะไปทานเค้กอร่อยๆกันพร้อมแล้วไปด้วยกันเลยคร
ขอ
เยั
บ
ขอยกห้นึ่งกับพี่กีหนึ่งสองสามเริ่ม
เอาเลยมา
โอ้ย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 